สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเรามาพบกันอีกแล้ว คันนี้เลยนายแบบของเรานะฮะ คันนี้จะเป็นเจ้า Isuzu เค บี นะฮะ ตัวนี้เลย ตัวนี้เป็นตัวสีขอนะฮะ สีตรงรุ่นเลย คันนี้ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าคันนี้แต่งอะไรบ้าง ดู detail การเก็บงานนะฮะ คันนี้ค่อนข้างจะเก็บเดิม ค่อนข้างจะสมบูรณ์มากเลยคันนี้ แล้วก็ ด้านหน้าก็จะมีเบรก Project Mu นะฮะ ยางโตโย ล้อ ที สามเจ็ด ล้อแท้นะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลัง ด้านหลังก็เป็นเบรก Project Mu เหมือนกัน ล้อแท้นะฮะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นมีแบตเตอรี่ แล้วก็มีหม้อน้ำหลังนะ แล้วก็มาดูด้านใน นี่ ด้านในสวยงาม สีค่อนข้างจะเก็บเดิมนะฮะ พวงมาลัยดูสังเกตพวงมาลัยใหม่กิฟหน้าจอมีวัดบูธหกสิบ หน้าจอ เอ ไอ เอ็ม นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าคันนี้เราจะทำอะไรบ้างเกี่ยวกับช่วงล่างนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะก็จะมีช่วงล่าง เอ็ม เอส อาร์ Step สอง นะฮะ ประกอบไปด้วย A-arm เดียว แล้วก็ Anti Roll Bar แล้วก็ชุดย้ายตำแหน่งโช้คไทเทเนียมแท้นะฮะ แล้วก็มีก็โหลดตันนะฮะ งาน ซี เอ็น ซี นะครับ แล้วก็มีโช้ค Attack Force ส่วนด้านหน้า ด้านหน้าก็มีโหลดจัดทรงพร้อมโช้ค Attack Force นะฮะ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับการแต่งเจ้า Isuzu เค บี คันนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจหรือว่าอยากจะแต่งรถหรือว่า modify สเต็ปช่วงล่างแบบประมาณนี้ ก็รบกวนสนใจติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะครับ หรือว่าช่องทางเพจนะฮะ เพจเม่นโซล่าภาษาไทยครับ หรือว่า TikTok ช่องทาง TikTok ก็มีครับ